สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และวันนี้เราก็กลับกันไปแล้วเกมเศรษฐี หลังจากที่เราหายหน้าหายตากับการสุ่ม เกมเศรษฐีไปนาน เพราะว่าไม่มีจี้อะไรน่าเอาเลย วันนี้ผมกลับมาแล้วกับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของเกมเศรษฐีเลย สิ่งที่ผมจะมาวันนี้นั่นก็คือ ตัวละครใหม่ยังไงล่ะ นานิ ชื่อโคตรสั้นเลย เรามาดูความสามารถก่อนดีกว่า ทุกโอกาสการทอยเต๋าของฉันโอกาส 85% อัญเชิญนกฮูกไปยังตำแหน่งที่ยืน แล้วก็โอกาส 60% ป้องกันขโมยมาเบิล โอกาส 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง เมื่อมาตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือกหลังจากสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติดึง 4 ช่องหน้าหลัง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 80% กักขังฟองสบู่ โจมตีโคตรหนักเลย เปอร์เซ็นต์เยอะใช้ได้เลยนะ ตำนาน ขอดูเปอร์เซ็นต์ EVO หน่อย โอ้ ต้องทำตำนานเท่านั้นนะผมว่า แล้วเรามาดูมีอัญมณีประจำตัวหน่อย สมุดภาพอัญมณี อยู่ไหน นี่ไง โอ้ skin สวยนะเนี่ย เมื่อเริ่ม turn โอกาส 85% เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า 8 ช่อง วันนี้ผมจะมาตามหานานี่กันนะ เราไปดูการสะสมกันก่อนดีกว่า ต้องใช้อะไรบ้าง การที่เราจะเลข EVO นานิได้นั้น เราต้องมีขนนกฮูก 5 อันนะ เพื่อเอามาเลขนกฮูกของนาริ S 1 อัน แล้วก็เราต้องหาท้องฟ้ายามรัตติกาลของนาริ A บวกนะ แล้วก็หมวกของนาริ จี้เครื่องรางของนาริ แล้วก็อันสุดท้ายเครื่องประดับของนาริ เพื่อที่จะมาเลขเป็นโคมไฟของนาริ S นะ ใช้ทั้งสิ้น 5 อัน แล้วเราก็จะได้ EVO นาริมา เมื่อเราได้อันนี้ตำนานใช่ไหม เมื่อเราได้ตำนานนารินะ เราจะได้ตั๋วภารกิจพิเศษของนาริ ขอดูกิจกรรมอื่นหน่อย แล้วก็มีตำนานตัวอื่นๆมาให้แลกด้วยเต็มไปหมดเลย มา ไม่ได้สุ่มเกมเศรษฐีตั้งนานดูเพชร มีอยู่ 49,000 ได้เวลาสุ่มตัวละครแล้ว ตัวละครล่าสุดที่ผมสุ่มไป น่าจะเป็นสุดสาครนะ ซึ่งหลายเดือนมากเลย แล้วจี้เราก็ไม่ได้สุ่มกันเลย ไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนเดินเลยผมขอดูของฟรีหน่อยมีไหม ไปกันเลยดีกว่า การสุ่มจะเป็นแบบแพ็กการันตีซุปเปอร์บวก5นะ แพ็คละ500ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งสิ้น 49,989 เพชร มาดูกันสิว่าไม่ได้สุ่มการ์ดตัวละครนานขนาดนี้ จะปิดไปทั้งสิ้นกี่เพชร พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า แพ็คแรก โอ้โห ไม่ได้สุ่มตัวละครซะนาน โอ้ยมาแล้ว A บวกอันที่หนึ่ง โอ้ย A ออกโคตรดี อันนี้คืออะไร หากพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอจะส่งไปยังกล่องจดหมาย เดี๋ยวผมขอไป เคลียร์พื้นที่จัดเก็บก่อนดีกว่า มา เรามาต่อกันดีกว่า หลังจากผมไป เคลียร์พื้นที่เก็บการ์ดแล้ว A บวกออกอันเดียวเองนะ ไม่ออกเลย โอ้โห โอ้โห A รัวๆ ขอปิดน้อยๆหน่อยได้ไหม ไม่ได้ทำนาน โอ้ยมาอีกหนึ่ง A บวก มันมี A บวกอีกอันหนึ่งยังไม่โผล่เลย เป็นขนนกใช่ไหม ขนนกวูก โอ้ โอ้โห โอ้ย เด้งแบบนี้ นี่ A บวกขนนกฮูกมาแล้ว อ๋อ ถ้าเราได้ A บวกขนนกฮูกมันจะเด้งยังไม่ spoil แต่ถ้าเป็น A บวกจันทราคือเราต้องสุ่มลุ้นเอาเอง ออกโคตรยาก 40,000 เกือบ 50,000 เพชรที่เก็บมา จะเหลือไปทำอีเวนต์อื่นไหมเอ่ย โอ้โห ไม่ออกเลย ปั๊บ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  โอ้โห ได้แต่ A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  โอ้โห อันนี้คืออะไร เครื่องประดับ ของนาริ โอ้โห มาอย่างรัวเลย มาทีละ5อัน 5 อัน 5 อัน โอ้โห เหรียญยอมไม่ได้เหรียญมาด้วย โอ้โห มาหน่อยไหม มาหน่อยไหม รู้สึกเริ่มขาดตอนนานแล้วนะ เอ้ย ไม่มาเลยจริงดิ ไม่มา โอ้ไม่มีอะไรมาเลย อุ้ยทำไมรอบนี้ไม่มีอะไรมาเลยวะ หลายพันแล้วนะเนี่ย โอ้ย เด้งขนนกมาหนึ่ง โอ้โห ดวงจันทร์หายครับคุณผู้ชม เหลือ 30,000 แล้วตอนนี้ เพชรหายไปแบบรวดเร็วมาก มาดวงจันทร์ ผมขอไปดูหน่อยตอนนี้เราหมดไป 20,000 แล้วนะ ขอดูหน่อยตอนนี้ โอ้เพิ่งได้โคมไฟมาอันเดียวเอง ขนนกขาด2ขนนกขาด2ดวงจันทร์ขาด7เยี่ยอย่างเยอะ เอ้ยดวงจันทร์มา ดวงจันทร์ขาด6โอ้ทำไมขาดโคตรเยอะเลย โอ้โหไม่ได้สุ่มกาชานานมันจะดูดเพชรผมหมดเลยเหรอ โอ้ยดวงจันทร์ขาด4เหลือ 20,000 เพชรแล้วตอนนี้ เอ้ยขนนกเด้ง ขนนกขาด1ดวงจันทร์ขาด4โอ้โห ดวงจันทร์ขาด3จะถึงฝั่งฝันแล้ว เหลือ 20,000 เพชร ตอนนี้เพชรเราลดลงมาเหลือ 10,000 แล้ว โอ้ยขนนกมาดวงจันทร์มาโอ้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยกันพลาดกันพลาด ตอนนี้เราได้นกฮูกมาแล้วนะดวงจันทร์เราขาด2อีกแค่2ขนนกเราครบแล้วตอนนี้เราตามหาแค่ดวงจันทร์อย่างเดียว โอ้โห เต็มอย่างไวเลยส่งไปอย่างกองจดหมายอีกแล้วผมเพิ่งไปเคลียร์มาโคตรเยอะ โอ้ยขนนกเกิน เพชรจะหมดแล้วเหลือดวงจันทร์อีกตั้ง2อัน โอ้ยขนนกเกิน เอ้ยเอาดวงจันทร์สิเพชรจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าบอกนะ 50,000 คือมันจะเอาเพชรผมหมดเลย ทั้ง 50,000 โอ้ทำไมมันเหรียญกาชามันเกลืออย่างนี้เนี่ย ไม่คิดจะแบบว่าตัวละครสัก 30,000 แล้วก็เก็บเพชรที่เหลือไว้สัก 10,000 20,000 ไว้ เปิดจี้ตัวละครน้องหน่อยเหรอแบบนี้ โอ้ยเอาจริงดี เหลือ 10,000 แล้ว ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์หาย มันเป็นอะไรกับ ID ผมว่าเวลาสุ่มการ์ดตัวละครแล้วมันต้องเอาสุดทุกรอบเลย ขาดหนึ่งดวงจันทร์ ไปไปไปให้สุดไปให้สุด 7,000 เพชรสุดท้าย เลทอย่างเกลือเลย 6,000 เพชรสุดท้าย โอ้โห มันเอาเพชรผมให้หมดแน่เลยดูจากทรงแล้ว เหลือ 4,000 เพชรแล้วตอนนี้ นับถอยหลังแล้วระหว่างดวงจันทร์1อันกับเพชรผมอะไรจะหมดก่อน โอ้โห ดวงจันทร์ขออันเดียวอันสุดท้ายเนี่ยให้ไม่ได้เหรอ หมดหมดเพชรหมดโอ้โหมาโอ้โหพอมาก็มาเกินด้วยเอาไปเลย1นิ้วกลาง2นิ้วกลาง โอ้ยกว่าจะครบ มันเอาเพชรผมหมดจริงๆว่ะเดี๋ยวผมขอ แลกไว้ก่อน แลกก่อนอีก2อันมันอยู่ในกล่องจดหมายนะเดี๋ยวผมขอแลกแล้วก็ ไปขายการ์ด แต่ผมขอไปขายการ์ดก่อนแป๊บหนึ่ง มาเราไปขายการ์ดมาแล้วกดรับเลยตรงนี้ มันมาอยู่ในกล่องจดหมายนะอุตส่าห์เก็บ จาก การสุ่มจี้มาเป็นเดือนเดือนผมไม่ได้ลงคลิปการสุ่มจี้เลยนะ ยาวนานมากเพื่อที่จะเก็บเพชรมาทำตัวละครใหม่ เล่นผมซะหมดเลย ผมเห็น คนในกลุ่มเขาทำกันตัวละ 20,000 30,000 เพชร ทำไมผมทำเกือบ 50,000 วะ ทีหลังผมเก็บสัก 30,000 พอ GM มันแอบดูอยู่หลังบ้านนะมันว่า ไอตัวนี้เพชร 50,000 ต้องจัดมันให้หมดให้เหลือติดกระเป๋ามันสัก 1,000-2,000 เพชรพอ โอ้การ์ดอย่างเยอะเลย ตัดไปตอนรับเสร็จเลยละกัน มารับเสร็จแล้วเรามา รับตัวละครกันเลยดีกว่า เอ้า เฮ้ย มันเกินแล้วไม่ใช่เหรอทำไมวะแป๊บนึงนะ โอ้โหที่ไม่พอ ก็ว่าอยู่ ขายวัตถุดิบขายให้หมด เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อย โอเคน่าจะพอแล้วนะ ผมเลือกเองดีกว่า แล้วก็นกฮูกของนาริมา โคมไฟของนาริแล้วก็เราได้มาครบแล้วเลขเลยอีโวนาริ สวยตอนนี้เราได้อีโวนาริมาแล้ว มาสรุปผลประกอบการกันดีกว่า ตอนแรกเรามีอยู่ 49,989 เพชรนะตอนนี้เหลืออยู่ 2,989 เพชรอีเวนต์นี้ผมโดนไปทั้งสิ้น 47,000 เพชร โอ้ยอย่างเกลือเลยเลียดกาชาเกมส้นตีนนี่ ว่าจะกลับมาทำคลิปหน่อยหาจี้ให้น้องอีโวนาริคลิปต่อๆไปอะไรแบบนี้สงสัยจะได้พักยาวๆอีกอะเกมเศรษฐี เล่นหนักเกิน เอาละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆที่สุ่มน้องนาริกันไปแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะว่าโดนไป คนละเท่าไหร่มีใครเกลือกว่าผมไหม มาขิงกันได้นะใครเกลือกว่าแต่ถ้าใครน้อยกว่าอย่าขิงเลยสงสารเพชรผมสำหรับวันนี้ไปละเจอกันบายบาย